ท่านี้นะครับ pelvic tilt นะครับผมเราจะเป็นการท่าอ่าเป็นท่าที่สำคัญมากในการ control หรือว่าควบคุมกล้ามเนื้อนะครับบริเวณเอวนะครับซึ่งช่วยให้หลายคนเนี่ยหายปวดหลังได้นะครับและสามารถออกกำลังกายโดยที่ไม่ปวดหลังได้นะครับแล้วก็ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งคือ ถ้าเกิดทำท่านี้เป็นนะครับนักเรียนจะสามารถใช้กล้ามเนื้อบริเวณไม่ว่าจะเป็นท้องหลังขาก้นของเราเนี่ยนะครับได้อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะสังเกตดูไหมครับว่าหลายคนเวลา squat นะครับอาจจะ squat แล้วรู้สึกว่าปวดหลังนะครับปวดเข่าหรือว่าแทนที่จะไปโดนกล้ามเนื้อตรงก้นนะครับกลับไปโดนกล้ามเนื้อตรงเข่าแทนนะครับทีนี้เนี่ย ในการ control กล้ามเนื้อของนักเรียนบางคนเนี่ยนะฮะนักเรียนไม่สามารถควบคุมจุดหมุนตรงเอวได้นะครับก่อให้เกิดปัญหาต่างๆที่เมื่อกี้พูดมานะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าที่สำคัญมากควรจะต้องทำทุกคนนะครับจริงๆแล้วเริ่มนะฮะท่า pelvic tilt เนี่ยนะครับสามารถเริ่มนอนกับพื้นก่อนง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นภาพว่ามันคืออะไรนะครับ pelvic tilt เนี่ยนะฮะเป็น pelvic แปลว่ากระดูกเชิงกรานนะครับ tilt แปลว่าหมุนนะครับอยากให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูท่า flat back นะครับไปดูท่า flat back ด้วยนะครับจะค่อนข้างต่อเนื่องกันนะครับท่านี้นะครับนักเรียนลองเอามือเข้ามานะครับแล้วก็สอดเข้าไปใต้หลังแบบนี้นะครับเวลานอนอยู่เฉยๆเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะมี space หรือว่าช่องว่างข้างล่างนะครับทำให้มือของเราเนี่ยสองข้างสามารถแตะกันได้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้เวลาผม เกร็งท้องแล้วหมุนหมุนตัวไอ้ สะโพกของผมเนี่ยมาทางนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยพอเราหมุนปุ๊บนักเรียนลองเอามือสองข้างจับที่เอวนะครับแล้วหมุนมาทางนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังของเราเนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า flat back นะครับหรือว่าหลังของเราจนจะแนบติดกับพื้นไปหมดเลยแบบนี้นะครับจะไม่สามารถเอามือสอดเข้าไปได้แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขาเรียกว่า posterior tilt นะครับ posterior tilt เนี่ยเป็นการ tilt ที่กระดูกเชิงกรานของเรากระดกแล้วก็หันหน้าไปข้างหลังแบบนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ตรงกันตรงกันข้ามกันนะครับคือถ้าเกิดผมปล่อยท้องแล้วผมเกร็งหลังส่วนล่างนะครับเกร็งตรงนี้แล้วก็เกร็งตรงเอวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น คือแบบนี้นะครับสังเกตดูว่าช่องว่างตรงนี้มันกว้างขึ้นเยอะสมมติสามารถสอดเข้าไปได้ถึงข้อศอกเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า anterior pelvic tilt หรือว่า tilt ไปข้างหน้านะครับทีนี้ลักษณะในการ tilt ของกระดูกเชิงกรานของเราเนี่ย ที่ควรจะเป็นนะครับมันคือควรจะอยู่ในสภาพที่เป็นสภาพปกตินะครับคือสภาพที่ไม่ทิวไปด้านหน้าหรือไม่ทิวไปด้านหลังนะครับอันนี้คือสภาพที่ควรจะอยู่เวลาเรานั่งนอนยืนเดินในสภาวะปกตินะครับดังนั้นเนี่ยฝึกทิวให้ถูกต้องนะครับคือนักเรียนควรจะต้องรู้ก่อนว่ามันทิวไปทางไหนได้บ้างนะครับหลักๆก็เลยเกร็งท้องก่อน แล้วฝึกทิวมาข้างหลัง เอามือสอดเข้าไป ไม่มีพื้นที่แล้วนะครับ ดีมากหายใจเข้า หายใจออก ทิวไปข้างหน้าสอดเข้าไปมือเอามือสอดเข้าไปมีพื้นที่เหลือเยอะ หายใจเข้า หายใจออก ทิวไปข้างหลังแบบนี้นะครับทีนี้ท่านี้เป็นท่าพื้นฐานที่สามารถนอนทำได้นะแต่เดี๋ยวผมจะลองยืนทำให้นักเรียนดูนะครับ ท่า pelvic tilt เนี่ยมันจะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ posterior tilt Anterior tilt นะครับ posterior tilt anterior tilt นะครับทีนี้เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพมากขึ้นนะฮะจะเอาท่าออกกำลังกาย สองสาม ท่ามาเป็นตัวอย่างนะครับคลิปนี้จะค่อนข้างละเอียดนิดหนึ่งนะครับท่าที่ หนึ่ง คือท่า squat นะครับนักเรียนบางคนทำท่า squat แล้วเวลาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เกิด ไม่ได้ทำการ tilt สะโพกให้ถูกต้องนะครับกลายเป็นทำ anterior tilt ทำให้ squat ขึ้นมาแล้วเกร็งกล้ามเนื้อหลังนะครับเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการทำ anterior tilt เนี่ยนะครับคือกล้ามเนื้อ hip flexor และก็หลังส่วนล่างช่วงนี้นะครับส่วน posterior tilt ใช้กล้ามเนื้อก้นและกล้ามเนื้อท้องนะครับดังนั้นเนี่ยสังเกตดูเวลาเกร็งก้นเกร็งท้องปุ๊บเอวสะโพกของเราเนี่ยมันจะหมุนไปทางนี้นะครับทีนี้เวลาเรา squat เพื่อให้โดนกล้ามเนื้อก้นนะครับเราก็เลยต้องขึ้นมาแล้วทำ posterior pelvic tilt แบบนี้นะครับสังเกตดูว่า เอวของผมเนี่ยนะครับมันจะ หมุนไปทางนี้นะครับจะไม่แอนแบบนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นมา squat แล้วหลังแอนแบบนี้นะครับไม่ถูกนะฮะจะทำให้ปวดหลังได้นะครับท่าที่สองที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือท่า plank หรือพวก push up ทั้งหลายนะครับ ดูนะครับ ต่อ โอเคดู push up นะฮะ push up ก็คือท่าวิดพื้นนะครับหลายคนเนี่ยเวลา push up แล้ว anterior tilt แบบนี้นะครับโดยที่ไม่รู้ตัวสังเกตไหมฮะว่าหลังแอนนะครับวิธีที่ต้องทำคือเกร็งท้องเกร็งก้น แล้วทำ posterior tilt แบบนี้นะครับสังเกตดูว่าหลังจะ ไม่มีรูป curve ตัว S เนี่ยจะหายไปนิดหนึ่งนะครับทีนี้ท่า plank นะครับท่า plank เนี่ยถ้าทำผิดจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ anterior tilt นะครับ posterior tilt เป็นแบบนี้ ทึบเกร็งท้องนะครับ สำหรับท่า push up กับ plank เนี่ยนะฮะแค่ posterior tilt ให้ถูกต้องนะครับท่า plank ของเราเนี่ยจะโดนขึ้นเยอะนะครับจะได้กล้ามเนื้อมากขึ้นเป็นทวีคูณเลยเนื่องจากว่าเรากำลังใช้กล้ามเนื้อท้องอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้า plank ถ้าทำแล้ว posterior tilt แล้วสั่นนะครับคือถูกต้องนะครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับเป็นท่าที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำทุกวันนะครับคือยืน แบบนี้ เข้า ออกหายใจเข้าหายใจออกแบบนี้นะครับเพื่อฝึกการใช้กล้ามเนื้อบริเวณนี้นะครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งจะทำให้เราสามารถเกร็งกล้ามท้องนะครับเกร็งกล้ามก้นแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อพวกขาพวกเอวหรือว่าแกนกลางลำตัวทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ดีมากขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดหลังได้ครับ